มันเอาตัวอะไรฟาร์มเนี่ยมันก็น่าจะนาธานฟาร์มแหละมั้งเวทป่าแม่งพังเลย
อาลี
ว้ายเฟนนี้ โอเคป่ากูพังแล้วไอ้เหี้ย มันน่าจะเวทป่าเราแล้วน้อง เห็นว่ามึงเอาไอ้นี่ไปก็มึงเจอเวสนากู
ไม่เอาเด็ดละ
เพราะว่าพี่ต้องปลดล็อกเวสนาด้วย
อ๋อ
เนี่ยเกม of Ghost นะ เกมผี
ไม่บอก
น่ากลัว มาเหอะเทพสงครามอ่ะ
แรง
อยากโดนเว้ย
แล้วใครมันจะออฟวะ
ถ้าให้เดาน่าจะเป็นแซกเพื่อนเพราะตัวมันน่าจะป่วนดี
แอคออฟ
เอออันติแบบว่าไปอยู่บนตัวนั้นอย่างเงี้ยมึงก็ทำ damage ใส่มันแล้วมันก็กระโดดลงมาอะไรก้นตีนก้นตีนน่ะ มาค่ะ มาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เนี่ยจริงด้วย
โย โกโกวากิมิซึมิจัง
ฉีดแดงก็ได้
ใช่มันตอดตัวมันป่วนอ่ะ มันก็น่ารำคาญมันอยู่โอ้มันเวทแดงแล้วมั้งนี่
อ่านยังยัง
มันน่าจะเวทแหละน้องชาย นี่ไงล่ะ
เนี่ย ได้ปะไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันมุ่งมั่วๆเท่าที่พี่เห็นเมื่อกี้
อืม
เล่นไม่เป็นเสือกเล่นกระจอกหมา
เดี๋ยว ว่ามุงเป็นว่ะมุงเป็นแต่แค่แกล้งแกล้งพุงหรอก
อ๋อเอออ่ะอ่ะอาจจะงั้นอาจจะงั้น
มันปล่อยออกมากูก็ได้เงินทีละยี่สิบห้าเลยนะเนี่ย ไอตัวเฮียเนี่ย
อ๋อเหรอมันได้เงินด้วยเหรอ
เออ รวยนะ
อ๋อ งั้นมันก็มีข้อเสีย
เนี่ยได้ทีละยี่สิบห้า โอเคพ่นออกมากูก็ได้เงินทีละยี่สิบห้า
<laughs>
อ๋อแต่ต้องเป็น
มัน
อีกสุดท้ายด้วยถึงจะได้
อ๋อต้องลาดด้วย โอ้ชิบชิบหายโทษโทษโทษน้อง เวลเสีย
ได้ได้ได้
โอเค
แล้วสี กูจะไปขยี้กลางเอ้ยกูจะไปขยี้ล่างให้แหลกก่อนไอ้เหี้ย
ได้เลยน้องชาย
แม่งมันอาจทำน้องกูเอ้ยไม่ใช่บางอาจทำคนดูกู
เออดีมาก
ไอ้สัตว์ไอ้พม่ายึดแม่
กลับไปไอ้สัตว์เอ้ยกูเวลสามไอ้เหี้ยทำไมกูเวลสามอ่ะ
มึงมานี่เลย เฮ้ย
รอดไหม
เหี้ยอย่างช้ำเลย
โอ้โหแล้วกูเวลสาม
ไอ้เกมอย่างช้ำอ่ะ
มาเวลสี่ละสัตว์
อืม
เต่าทันไหมจากใครน้อง
อ๋อเป็นเดือนยังไม่ตี
ไปเอาเลยน้องชาย
แล้วเฟนนี้ก็จะมาฟืบปาดปาดเต่ากูตาย
มาเด กูเหยียบหน้ายู่อ่ะ
เฮ้ทัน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  นี่ สัตว์เอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นเยี่ยวแตกเลย
อันติทิ้งเลย กูพากออกด้วย บอยบอสแมปกูอยู่นี่เฟนนีอีดอกมาดิ
ตัวกวนจริงนะเฟนนี่ไอไอเวทไอเวทนาอ่ะฮะ
แน่นอน ตัวเทพ
อืม
เล่นง่ายมาก เติมเลือดแป๊บ เอาเดี๋ยวกูฆ่าใครไปอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว นี่ไม่รู้ตัวเลย สงสัยไอ้ไอ้บอสเออล็อตบอสแมปมันน่าจะฆ่าให้
ก็น่าจะโหลด
ได้ศพเฉยเลยฮะงงฮะคุณผู้ชม มาซีมาซี
อีด่า
อืม นาทีหกวิ โอ้มันจะต้องเตรียมบัลไลสร้อย สวยน้องชุยทันไหมอะกู โอ้โหไม่ทัน
โอ้ย
อะไรอะไรอะไรนี่นี่เออนี่พี่โอมสอนกูแล้วไอสัตว์หนึ่งสองสามแล้วเพิงวอดตายห่าเป็นไงล่ะ
<laughs>
ไอสัตว์พี่โอมสอนกูแล้ว นี่ช่วยน้องฟาร์มด้วย เฮ้อเจอเทพเอ็กซ์นาเข้าไป แล้ว skill แม่งล็อกเป้าหมดเลยเมื่อกี้ ชิวจะเจอ ตั้ม อะไรนี่โอ้โหเกี่ยวไม่โดน เฮ้ยนิดเดียว โอ้โห
อันอันเนี้ยโอมาเดีย อืมมันชอบลงล่างวะ
โห ชาติหนึ่งไม่ทันวะนั่นน่ะสิ
กูก็กูก็เอาเต่าดิ
ไปโฟกัสเต่าไปน้องชายเดี๋ยวพี่เคลียร์กลางเดี๋ยวไปช่วยเต่า
นี่ดาบชากูเพิ่งมาตอนกูฆ่าได้หนึ่งคิวหวย
<laughs> ชีวิตเราก็อย่างนี้แหละ โอ
ขาดลัด้ โอ้โห
มาทำไมดื้อๆเลยเยอะ
เออ
เออมันมาทำไมดื้อๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ดูจากสกอร์แล้วมันก็โอเคอยู่ โอ้ โอ้โหโอ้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  ขยับไม่ได้เลยโทษเลยแต่จ่ายให้ทุก skill แล้ว ทิ้งไว้ให้สุดๆเออเออบอสแมปกูสับยับ
บนมันก็จะเอาให้ได้นะ
ปล่อยไปเถอะ ไอ้แซกมันน่ารำคาญอยู่ดีนะทิ้ง skill ทิ้งบอสไว้ให้แบบสวยๆ มาแล้วเอือ แค่กูยังไม่โดนล้วงเลยเมื่อกี้เฟนนีมาพี่ก็กำลังมาน้องชาย
ไอเกียวมาละ
นี่ไงล่ะกวนตีดักไปดิโอ้โหโดนดูเหมือนกัน
โอ้โดนดูด โดนดูดแล้วมันกดทำไมไม่ได้เหี้ย
ไม่เป็นไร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 
เอามึงตายก่อนเลยเหี้ยไป
เองทำดีแล้วเองทำดีแล้วทำดีแล้ว แสบแสบอยู่แสบอยู่เมื่อกี้
แอบอยู่ มึงมึงตายคนต่อไป
พี่
มึงมึงต้องตาย
เออเออโดนกูฆ่าเนี่ยแหละ
มึงต้องตาย
<laughs> สัตว์
เอ้าไม่ดูดเหรอ
ไอ้รถฟิกละไอ้รถฟิกละ
โห โคตรเลยวะ กด skill เร็วมากนะ นี่เอาบอสแมปมาตีคีย์ตรงนี้หน่อย นาทีสามสิบวิ ตั้ม มันรวบไข่ไว้นะรวบอ๋อรวบไฮลอส
อืม ลบกูด้วย
ทัน damage ทัน damage อยู่เปื้อน
โดนโดนไอ้นี่ว่ะ
ชิวๆ
โดนเอ็กโดนไอ้นี่โดนก๊อต
ไปจะนึกชื่อได้โอ้ ไม่หนอวายวา
วิ่งวิ่ง วิ่ง
ยวา
วิ่งวิ่ง
ย
วิ่งให้เร็วที่สุดเลย
เมื่อกี้เชื่อเกือบปาดคอหอยพี่ ดีนะหลบทัน
มากูจะกลายเป็นแท้งอีกคนหนึ่งแหละ เอ้ย
เอาเท่าที่ได้นะครับเพื่อนรัก เอาหลอดไปท้องชายกดดันมันหน่อยเว้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าเออหลอดมันแบบสำคัญแค่ไหน
เป็นนิลาดฟืด
อืม ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะเสร็จ
อืม
ไม่มีอันติพร้อมใช้อ่ะ
โอ้ผลักออกโอ้โหผลักออกไม่ได้โอ้โหโอ้โหกูไม่ได้ขยับ กูโดนอะไรวะเนี่ย
อ่ากูลาดได้ไอ้สัตว์เฮ้ย
ไอ้แซกกะไทเกียวเออ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเวรกรรมตามทันไม่ขาดคิด
กูรอมานานแล้ว
นี่ นี่ไงน้องกูงัดหน้ามัน
คอหอยกูเหรอไอ้สัตว์
นี่ไงโอ้ย
ปัดคอหอยกูเหรอไอ้เหี้ยอุ้ย
รอดรอดรอดดวงมันยังแข็งดวงมันยังแข็ง เออเป็นนี่เออไม่ช้ำไม่ช้ำไม่ช้ำแหละ
ว้า
ตายไป
เหี้ยโดนไถ่ในป้อมไอ้สัตว์เอ้ย
มันมันมันเก่งอยู่มันเก่งอยู่ แต่เมื่อกี้ไม่น่าใช่เฟนีหรอกขอดูก่อน
เออ
อ๋อเฟนีเฟนีก็ได้อยู่สองพันสองแต่ก็มีคารีซันสี่
ไม่ใช่
คือทั้งหมดทั้งมวลนี้คือกูโดน damage เฮียอะไรไม่รู้เพียบไปหมดเลย นะครับแค่นั้นเลย รอใกล้เกิดแล้วอ้าวกูขัดโดนกูเอ๋อโดนกูเอ๋อโดน เอ๋อปุ๊บเอ๋อเลยครับ วาย โอ้ยน้องกูช้อนออกเอาดิเอาดิเออน้องกูช้อนน้องกูช้อนไอ้เหี้ยแมลงมึงแรงจริงไอ้แมลงแมลง
เฮ้ยกูโดน โอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว
แมลงแมลง
โดนแล้ว เอ้ยเอ้ย
โอ้โหผมเออให้ไม่ทันว่ะโทษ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 
เออ
ไหนใครเข้ามา เออ
ดีมันดี
เออมาดีสับอันตีไปดิเฮ้ยป้อมตีป้อมเออ
เออ
คุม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  ใครว่าแม่ไปต่อ damage เอ้ยฟ้าฟ้าฟ้า
บนบนบน
ขอโทษครับ ฐานบอลอันติกู เออให้โอเคบอแบ ไทเกียวมันขยันดูดเหลือเกิน แต่บอสแบบพี่มันสับยับว่ะบอสแบบกูสับยับนี่คอขาดไอ้แมลง เอาบอสแบบกูนิ่งบอสแบบโอ้โห
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
บอสแบบกูนิ่งไปเลย เพื่อนเพื่อนพี่กูล้วงยับนี่มีอีเชียเสริม damage เข้าไปเหลือเพื่อนกูตายสัตว์
อ้า ไม่กูชาร์จนานจริง
มันแรงอยู่มันแรงอยู่ โอ้เฮ้ยแต่มันก็แรงจริงนะเงินแม่งหมื่นสามเลยนะเล่นดีนะเนี่ย carry เขา แต่ carry เราเก่งกว่าเยอะนี่ผมวักวับอยู่บ่อเลยไหมเนี่ยชิว
โอ้โห
ไม่น่าได้กูรีบไปก่อนดีกว่าชิบหายแล้วโอ้อย่านะทุกคน
โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ดูเลือดดูเลือดเออถอยถอยถอย
ดูดดูดตู้ โอ้โอ้
คืนใจนิดนึงคืนใจนิดนึง เฮ้ยเฟเอออีเชียเออเออเฟนี่อย่าอย่าแซมแลมอย่าโอ้แต่คนดูมีเกาะเกาะเกิดได้อยู่ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มโอเคคนดูกลับบ้านคนดูกลับบ้านคนดู safe ถ้าลาดฟ้าน้องน่าจะด่าพ่อกูไม่เอาแล้วกัน มีไปเอาฟ้าป่าตัวเองก็ได้วะ ฉันไปเอาฟ้าก่อนนะคะ ปาบ อ่ะอ้าว
อ๋อจบแล้ว อ๋อให้ลอตตี
แล้วสลิงเฮียเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอออะไรวะเนี่ย สลิงเฟนนีอีอี นี่ <coughs> เฮ้ยแต่สกอร์เฟนนีสวยจริงเนี่ยขออนุญาตดู damage ดูอะไรอย่างงี้สิเพราะมันลาดจริงหรือเปล่าแต่ก็เชื่อว่าลาดนะครับ เพราะมันล้วงกูไม่ค่อยได้อะงงเหมือนกัน ถ้าเจอเฟนนีช่ำๆนี่คือกูไม่ได้ยืนแน่นอนหลายรอบแล้ว
เนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ก็ได้อยู่นะแต่ก็
ล้าน
<laughs> ก็นะ ก็ damage มันน้อยสุดในตี้ แล้วก็เออก็ก็คงล้านแหละ คะแนน หกจุดแปด โอ้ล้าน ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ เนาะ หรือว่าไงดีหรือว่าเฮ้ยดาวกำลัง